สวัสดีครับกับ LINE Rangers เปิดช่วงหลัง4 ทุ่มนะครับ แต่คลิปออกของเช้าๆแหละ ทีแรกก็กะจะไม่เปิดอยู่นะเมื่อวานแต่เมื่อวานโม้ไปอยู่ ว่าได้หลุยมา3ตัว ก็ได้จริงๆนะ เห็นอยู่เนี่ย วันเดียวเลย3ตัว ก่อนหน้านั้นเนี่ยแบบ ด่าจนเบื่อ บ่นจนเบื่อแล้ว สุดท้ายก็มาฉะนั้นวันนี้ก็เลยเปิดสักหน่อย เปิดโชว์สักหน่อยครับ ยังอยู่นะนินจาเลยไม่รู้ถึงวันไหน15มั้ง ก็คนละตัวก็พอแล้ว แต่อาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ โอ้เพราะตรงนี้เอง <laughs> ตัวเต็มครับ ไม่รู้จะลบยังไง แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะเปิด 10+2 ด้วยไง ไม่รู้จะเอาตัวไปเก็บที่ไหนเนี่ย ปัญหามันคือ EVO ไม่ได้ไงครับ เนี่ยตัวค้างรอ EVO เพียบเลยเนี่ย แค่นี้ก็เถอะเนี่ย ยังไม่ดรอปเพิ่มเลย เซ็งสุดๆ ต่อไปอะไรดี แกะได้เพิ่มอีกนะ แม่พอมันได้มันออกดีจัง แต่อยากได้พวกนั้นมากกว่า เจมฮิวกับหมีน้ำแข็งอะไม่ครบสักที และไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ครับ ก็ ลบทิ้งด้วยมั้ง อีโวเสร็จก็ลบๆไป นี่ก็รอ อีโวครับ ก็ไม่ได้คิดจะรีวิวไงครับ ก็เลยไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ แต่จะลบก็เสียดาย ต่อไปอะไรอีกอะเมฆอะรุ่นเมฆอะ เมฆก็ไม่ครบสักที เนี่ย เดี๋ยวแต่นี่ยังดีหน่อยมีให้ล่าทุกวันครับ แต่ไอ้ตัวโล่เนี่ย กำหนดวันซะอีก เปิดเสร็จแล้วเปิดต่อดีกว่า วันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับกบแดง อ่ะปล่อยให้มันหมุนบ้างก็ได้นะ บางทีเราก็ใจร้อนไปไง ไงเป็นไงล่ะ3ดาวก็ยังดี จะได้ทำพวก ตัวลูกเล็กเด็กแดงขึ้นไป เป็น master ก็รับ ruby เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ วันนี้8ดาวมาชัวร์ๆดูแล้วว่า ดูทรงแล้ว8ดาวชัวร์ๆทีนี้ <laughs> สุดยอดอะเฮ้ยมาไงวะ อะไร ตะกร้ามันรั่วอะไรหรือเปล่า โอ้โห ครบอะตัวไหนไม่ครบวันนี้ครบอะ เอาแฮมก่อนแล้วกันนะ แฮมขาด2ตัว พวกนี้อีโบเสร็จเดี๋ยวลบทิ้งเลยดีกว่า ไม่คิดจะใช้อยู่แล้วนะครับ สำหรับน้องๆเนี่ยตอนเล่นแรกๆก็ โอ้แต่ กว่าจะหาของ EVO ได้มันก็ต้องเก่งแล้วไง พวกนี้ก็ดูไร้ค่าไงไม่รู้ เต็มแล้ว ต่อไปตัวไหน จะดองไว้ก่อนก็ไม่ได้เด้อที่มันเต็ม จะลบพวก1ดาวรุ่นเก่าๆ2ดาวนี่ก็เสียดายครับ แบบใช้มานานไง ลูกรักอะ ทิ้งไม่ลง เลนี่ออกไป เก็บเลเวลเว้ย อะไรอีกหลุยออกไป ได้มังกรมาเมื่อกี้ ไป ต่อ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  สักครู่แล้วกันครับ ไปปิดอีกเกมซะแล้ว มา ก็เปิดจะช้าออกดีไว้ สีสวยดีเก่งไม่เก่งไม่รู้สีสวย บวก2จะมีตัวอะไรใหม่ไหมว่า นี่ครบไปแล้วมั้งเบน แต่เปิดจะช้าออกดีนะ3ดาวรวดเลย ไปทักมากครับ โดน เต็มแล้วเต็มอีก ไปโวยกับใครได้บ้างเนี่ย ลบทิ้งเลยดีใช่ไหมเนี่ย ที่เหลือมีหมดแล้ว เซล last 1 2 3 เซล อันนี้ก็เกือบ5 ทุ่มแล้วนะ รอหลังเที่ยงคืนครับ รอดูว่า Steam มาลดราคาอะไร ถ้าเริ่มทำคลิปของ channel ใหม่แล้ว ก็ ติดตามกันอีกหน่อยแล้วกัน คือพี่อาจจะแยกเป็นหลายๆเกมนะ เกมไหนเล่นบ่อยๆก็อาจจะแยกไป แบบบางเกมน้องก็ไม่ ได้ตามใช่ไหมก็ไม่อยากกวนไง ก็แบบ LINE Rangers เงี้ย ถ้าใครไม่ชอบเกมเนี้ย เจอพี่ใส่ไปวันละ4คลิปอะ มันจะรำคาญ พี่ก็เคยเจอบาง channel อะ คือ 2-3 เดือนนะเขาไม่อัพคลิปเลยเว้ย แล้วมาวันเดียวเขาอัพไป 30 กว่าคลิป จนแบบมันเกินไปไง พี่ต้องเลิกติดตามเลย ไม่ไหว ไม่หมดสักที แถมมันแบบไม่ใช่คลิปที่เราสนใจด้วยไง เราก็เลยไม่ได้เว้ย ไม่เกี่ยวกับเราอะประมาณนั้นนะ เราก็เลยนี่มัน channel ส่วนตัวหรือเปล่า เราก็เลยเลิกติดตามไป ก็มีเหมือนกัน พอมาทำเองก็ รู้สึกไม่อยากไปทำตัวแบบนั้นไง พี่ก็ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยดูเหมือนจะ อะไรอะเปิด channel ใหม่อีกแล้ว เปิดอีกแล้ว channel เก่ายังไม่ถึงแสนเลย เปิดใหม่อีกแล้ว ก็ประมาณเนี้ย ขี้เกรงใจ ไม่ออกเลยนะ มา3 ดาวก็ได้ 4 ดวงก็ได้ 3 ดวงเดียว 4 ดวงก็เอาไปดอง อยากได้พวก4 ดาวมัน skill เจ๋งๆอะ มันไม่ค่อยมีเลยนี่ 4 ดาวมีแต่ skill ตัวเจ๋งๆก็อัพไปหมดแล้วไง เหลือแต่ตัวกากๆละ ตัว2 ดาวมีอะไรอัพบ้าง ตัวที่ไม่อยู่อัพเต็มหมดแล้ว 4 ดาว skill เจ๋งมันไม่มีเลยไง เจ๋งแบบที่ว่าก็คือ เก่งด้วยตัวเองได้ไง อย่างพวกตัวโล่อะเก่งรอน buff โจมตีอย่างเงี้ย รอน buff โจมตีอาจจะมีแบบตัว buff attack speed เนี่ยตีเร็วขึ้นก็ตีนะ อยากได้เหมือนกันนะ ก็ไม่เห็นทำมา4 ดาวเป็นตัวโจมตี จะป้า4 ดาวโจมตีเบาจะตาย ก็ต้องประมาณ Attack แรงขึ้น100 เท่าอย่างนั้นนะน่าใช้ แต่ก็ยังไม่มีนะ แต่ถึงขนาดนั้นเลือดมันก็น้อยครับ ให้ไปยืนข้างหน้าไม่ไหวหรอก ด่านใหม่ๆตัวท็อปๆยังล้มระเนระนาดเลย โอ้แต่พวกนี้คิวกี่คลิปวะเนี่ย เปิด Gacha 10+2 Battle Mode จับกบแดง7ดาวอีก3คลิป โอ้โห คิวยาวจริงๆ แต่คลิปนี้เดี๋ยวจะลงสักเช้าๆครับ ตี 5เลยไหม จะมีใครตื่นมาตกใจ บ้าที่ไหนมันอัพคลิปตอนนี้วะ เต็มหรือยัง ไม่ได้ส่งกลับเลยวะเนี่ย ขอไปครับไม่รู้สต็อปไปตั้งแต่ตอนไหน ก็คือเปิดต่ออีกหน่อยเพิ่มเมื่อกี้ แต่ก็ไม่ได้นะนินจาเลย ไม่ได้มีอะไรดีๆมาด้วยนินจาเลยไม่ได้ตัวอะไรมาเพิ่ม อ่ะปิดท้าย ขออภัย สึกจะพูดไปด้วยไม่รู้พูดซ้ำหรือเปล่าก็พูดอีกรอบแล้วกัน หลังจากคลิปนี้ออกนะหลังจากดูเสร็จแล้วก็ อีกสักพักคงจะทำอีกคลิปละ ก็คือจะเปิด 10+2 ฉะนั้นก็ขอให้ อวยพรกันสักหน่อยละกัน อันนี้มาหาครับเคครับ ส่งแรงใจด้วย ว่าให้ได้ กบแดง8ดาวสัก6ตัว 10+2 มันก็โหลหนึ่งพอดีใช่ไหมก็ ขอ8พอ เอ้ยขอ6พอครับ โอ้ยไม่รู้พอสไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้ามันขาดตอนก็ขออภัยนะครับ มาลุ้นคัพเกตกัน จะได้ EVO สักที ถ้าเราโพสไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เนี่ยออกแต่พิซซ่าเนี่ยเยอะเหลือเกิน1 5 2เราไม่ได้มาสายนี้เลยไง มันไม่ใช่ตัวฟรีไง <laughs> มัน drop ยาก เอาละกันชันนินจาเลยจบแค่ตอนนี้ละกันสวัสดีครับ